Safe zone คืออะไร ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นความรู้สึกครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Safe zone ให้มากยิ่งขึ้นกันในทะยาน Daily Podcast มาเปิดมุมมองใหม่ๆไปกับทะยาน Daily Podcast เรื่องราวดีๆที่จะพาทุกคนทะยานไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินกับคำว่า Safe zone นะครับ ซึ่งเป็นคำที่ฮิตแล้วก็พูดกันบ่อยมากๆเลยในยุคนี้ ซึ่งคำว่า Safe zone เนี่ยถ้าเกิดเราฟังตรงๆตัวเลยนะครับ มันอาจจะแปลว่าพื้นที่ที่ปลอดภัย หลายคนอาจจะเข้าใจว่ามันคือสถานที่หรือเปล่าที่อาจจะมีทหารมาลายล้อมมีรถถังมาคุ้มกันให้ตัวเราเนี่ยมีความปลอดภัยทางร่างกาย แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลยครับคำว่า Safe zone เนี่ยมันหมายถึงพื้นที่ที่ปลอดภัยทางจิตใจของเราครับซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับการที่เราไปทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราชอบ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารู้สึกปลอดภัย ก็เกิดเป็น safe zone ในจิตใจเราได้เหมือนกัน หรือเรียกได้ว่าเป็นชั่วขณะหนึ่งที่เราเนี่ยเอาความรู้สึกของเราซ่อนจากสายตาของผู้อื่นครับ ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเครียดๆสักระยะหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆใช่ไหมครับ มีคนไลน์มาถามงานเราทั้งวันเลย มีคนโทรมาตามงานเราทั้งวันเลยพอเรากลับมาถึงบ้านเนี่ยเราก็อาจจะวางโทรศัพท์แล้วก็หันมาหยิบเกมสักเกมหนึ่งเอามาเล่น อันนั้นก็เป็น safe zone รูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับว่า safe zone เนี่ยมันสามารถเกิดจากอะไรก็ได้ขอแค่มันสามารถสร้างความรู้สึกที่สบายใจให้กับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอย่างผมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเตะฟุตบอลมากๆ ก็จะรู้สึกว่าฟุตบอลเนี่ยเป็น safe zone ของผมเลย เวลาผมเล่นบอลเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวผมเล่นได้ดีครับ มีคนชื่นชม เป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆแต่บางครั้งเวลาเพื่อนเนี่ยชวนไปเล่นแบดมินตันหรือชวนไปเล่นบาสเกตบอลครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดเลย มีคนที่เก่งกว่าผมเล่นไปก็รู้สึกไม่ได้สนุกเหมือนเล่นฟุตบอลครับ นั่นก็เรียกได้ว่าฟุตบอลเนี่ยเป็น safe zone ของผมนะครับ หรืออย่างสถานที่ก็ตาม บางคนเนี่ยอาศัยอยู่ในท้องที่หนึ่งมานานครับ ก็รู้สึกคุ้นชิน รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นเหมือนบ้านของเขา แต่พอวันนึงเขาต้องย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายบ้านหรือว่าย้ายงานต่างๆ ย้ายที่อยู่อาศัยทำให้เขารู้สึกกังวลไม่สบายใจครับ รู้สึกว่านี่ไม่ใช่ที่ของเขาเลย จนเกิดอาการ homesick เกิดอาการคิดถึงบ้าน นั่นก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าบ้านของเขาเนี่ยก็เป็น safe zone เช่นเดียวกันครับ แต่ก็ต้องบอกตรงนี้นะครับว่าคำว่าบ้านไม่ใช่ safe zone ของแต่ละคนเสมอไปครับ เพราะว่าบ้านของบางคนก็ไม่ได้สร้างความสบายใจให้กับตัวเขา ยกตัวอย่างเช่นบางคนครับ อยู่บ้านกับพ่อแม่ แต่ว่าใช้ชีวิตแบบไม่เป็นตัวเองครับ ถูกพ่อแม่ตีกรอบ ถูกพ่อแม่สั่งว่าอยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้ทำแบบนี้ ทำให้เขาไม่สามารถแสดงออกทางตัวตนของเขาได้เต็มที่ครับ เวลาเขาอยู่บ้านเขาก็จะเป็นอีกคนนึง แต่ว่าเวลาที่เขาไปอยู่กับเพื่อนๆ ไปอยู่กับกิจกรรมที่เขาชอบทำ เขาก็จะเป็นอีกคนนึง นั่นก็แปลว่าบ้านที่เขาอยู่เนี่ยไม่ใช่ safe zone ครับ ซึ่งอาจรวมไปถึงครอบครัวของเขาด้วย รูปแบบและลักษณะของ safe zone ที่ต่างกันของแต่ละคนเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็มาจากบุคลิกและนิสัยของคนคนนั้นด้วยครับ วันนี้เราก็เลยยกตัวอย่าง 3 นิสัยมาให้ดูกันว่า คนที่มีนิสัย 3 ลักษณะเนี้ยเขาจะมี safe zone หน้าตาประมาณไหนกัน นิสัยประเภทแรกที่เราจะมายกตัวอย่างกันเนี่ยก็คือประเภทที่เป็นคนเปิดเผยนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็น extrovert จ๋าๆเลย คนกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ค่อยหวงแหน safe zone ของตัวเองเท่าไหร่ครับ เขาจะมีบาง moment ที่เขามีสมาธิจดจ่อกับกิจกรรม หรือว่าสิ่งที่ชอบสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งครับ แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสเวลาที่มีคนจะเข้ามาที่พื้นที่ของเขา ไม่ได้ซีเรียสเวลาที่คนจะมาถามอารมณ์ความรู้สึกของเขาครับ เรียกว่าคนประเภทนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างจัดการอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีเลยทีเดียว เวลาที่โดนลุกล้ำ safe zone จึงไม่ค่อยส่งผลกระทบต่อตัวเขาเท่าไหร่ครับ ตัวอย่างประเภทที่ 2 ก็คือคนที่มีโลกส่วนตัวสูง หรือที่หลายคนเรียกกันว่า introvert นั่นเองครับ คนประเภทนี้เนี่ยอาจจะเป็นตรงข้ามกับคนประเภทที่แล้วเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเขาเนี่ยมีโลกส่วนตัวสูง มีพื้นที่ส่วนตัวที่เยอะมากๆครับ ทุกๆอย่างที่เขาทำทุกๆที่ที่เขาไปส่วนมากแล้วมักจะเป็น safe zone ของเขาครับ เขาจะไม่ค่อยโอเคกับคนแปลกหน้าที่มักจะเข้ามายุ่งกับชีวิตเขาเท่าไหร่ครับ แล้วถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เข้ามาทำให้ชีวิตเขารู้สึกวุ่นวายขึ้นนะครับ เขาจะรีบเดินหนีจากคนนั้นทันทีเลยครับ คนประเภทที่ 3 ครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยน่าสนใจแล้วอยากให้ทุกคนได้ฟังมากๆเลย เขาก็คือกลุ่มคนที่เรียบง่าย สบายๆ อะไรก็ได้ครับ อันนั้นก็ได้ อันนี้ก็ดี มักจะตามใจคนอื่นๆ ฟังดูแล้วเนี่ย คนกลุ่มนี้อาจจะดูไม่ได้หวงแหน safe zone อะไรมากมายใช่ไหมครับ แต่ไม่ใช่เลยครับ ความจริงแล้วเขามี safe zone ที่ไม่ได้เปิดเผยให้ทุกคนได้เห็น เขามี safe zone ที่เขามักจะเลือกเปิดเผยให้กับคนบางคนที่เขาไว้วางใจเท่านั้นครับ เขาอาจจะมีเป็นเพื่อนสนิท คนรัก หรือว่าพี่น้องสักคนหนึ่งครับ ที่เขามักจะเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง ชวนมาทำกิจกรรมบางอย่างที่เขาชอบทำครับ ชวนมาอยู่ด้วยเวลาที่เขาไม่สบายใจ ซึ่งต้องบอกว่าเขาไม่ได้ทำแบบนี้กับคนทุกคนนะครับ ดังนั้นคนที่เขาได้เลือกให้เข้ามาอยู่ใน safe zone ของเขาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นคนที่พิเศษกับเขาจริงๆครับ แล้วเราสามารถสร้าง safe zone ให้กับตัวเองได้ไหม บอกเลยว่าทำได้เช่นเดียวกันครับ โดยก่อนอื่นเราจะต้องรู้จักกับตัวเองก่อน รู้ว่าตัวเราเนี่ยชอบที่จะทำกิจกรรมอะไร ชอบไปอยู่ที่ไหนครับ ชอบพบเจอกับใคร ซึ่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะสบายใจที่อยู่คนเดียว ก็ไม่ใช่เรื่องผิดครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะสบายใจที่ได้ออกไปปาร์ตี้ hang out กับเพื่อน นั่นก็จะเป็น safe zone ของเขาเช่นเดียวกัน เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่า safe zone ของแต่ละคนนั้นต่างกัน ดังนั้นครับ safe zone ของผมอาจจะไม่ได้เหมือน safe zone ของคุณผู้ฟังก็ได้ ถ้าเกิดใครมี safe zone แบบไหนนะครับ อยากให้คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้ว ผมและทีมงานทะยานขอตัวลาไปก่อน อยากฟังเรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เช่นเดียวกัน สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast Podcast สาระน่ารู้และเรื่องราวพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันสำหรับคนทำธุรกิจกับผมโทมัสพิเชยน